สเปิร์มของผู้ชายนะคะ เมื่อมันเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงแล้วเนี่ย มันไม่ได้ตายทันทีนะคะ เขายังสามารถมีชีวิตอยู่ในโพรงมดลูกได้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน มามีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ แล้วไข่ก็เกิดตกเร็ว อาจจะมาตกตรงวันนี้ที่เราบอกว่าอาจจะตกเร็วขึ้น สอง วันก็เป็นไปได้ เขาก็อาจจะรอเจอไข่ที่ตกเร็วขึ้นมาก็ได้ เพราะถ้าอยากมีเซ็กแบบไม่ป้องกันวันไหนปลอดภัยที่สุด ตามทฤษฎีทางการแพทย์แล้วนะคะ ไม่มีวิธีการคุมกำเนิดวิธีไหนที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ๋อไม่ใช่สิ แต่มันมีอยู่วิธีหนึ่งนะคะ ที่ไม่ท้องแน่ๆ ปลอดภัยจากการตั้งครรภ์แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการไม่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ การไม่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากสดและพร้อมเสี่ยง แต่ขอแบบเสี่ยงน้อยที่สุด เพื่อที่จะมีเซ็กแบบไม่ป้องกันวันไหนเสี่ยงน้อยที่สุด มาฟังกันค่ะ มันก็มีนะคะช่วงที่เราสามารถสดแล้วก็เสี่ยงได้น้อยที่สุดในรอบเดือน มันก็จะมีอยู่สองช่วงนั่นก็คือวันปลอดภัยก่อนมีประจำเดือน และวันปลอดภัยหลังมีประจำเดือน หรือที่เราเรียกกันว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนั่นแหละค่ะ คำว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเป็นวิธีการนับวันปลอดภัยแบบพื้นบ้าน ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมานะคะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่คุมกำเนิด แล้วก็หวังว่าจะไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ความหมายของคำว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดมันคืออะไร หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ หรือหลายคนอาจจะกำลังเข้าใจผิดอยู่ก็ได้ ว่าคำว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดคืออะไร ถ้าคุณจะใช้วิธีนี้นะคะ คุณต้องนับให้เป็นนับให้ถูกเข้าใจให้ถูกนะคะ หน้าเจ็ดก็คือเจ็ดวันก่อนที่คุณจะมีประจำเดือน และหลังเจ็ดก็คือเจ็ดวันหลังจากที่ประจำเดือนมา อ่ะ ถ้าใครยังงงๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ปฏิทินกันดีกว่า เจ็ดวันก่อนที่ประจำเดือนมา ก็คือให้นับวันที่มีประจำเดือนวันแรกเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าในเดือนนี้นะคะ วันที่ประจำเดือนของคุณจะมาเนี่ยมันเป็นวันที่สิบ หน้าเจ็ดก็คือนับไปค่ะ นับย้อนไปนะคะ เจ็ดวันก่อนที่ประจำเดือนจะมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ก็คือตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่หก นี่คือหน้าเจ็ดก็คือเจ็ดวันก่อนที่ประจำเดือนจะมา จะเป็นวันที่ปลอดภัยจากการตั้งครรภ์ คำว่าหลังเจ็ดก็คือเจ็ดวันหลังจากประจำเดือนมา ก็นับตั้งแต่วันที่มีประจำเดือนวันแรกเป็นหนึ่ง แล้วนับไปเจ็ดวันค่ะ นั่นคือหลังเจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ก็คือตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบหก นี่คือหลังเจ็ด เพราะฉะนั้นช่วงที่ปลอดภัยจากการตั้งครรภ์มากที่สุดก็คือตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบหก ทำไมสิบสี่วันนี้ถึงเป็นวันที่ปลอดภัยจากการตั้งครรภ์นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงสิบสี่วันนี้นะคะเป็นช่วงที่ปลอดภัยจากการตกไข่เพราะในหนึ่งเดือนนะคะวันที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์ได้นั่นก็คือวันตกไข่ค่ะซึ่งมีเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเองและเมื่อไข่ของผู้หญิงตกลงมาแล้วนะคะถ้าไม่ได้เจอกับอสุจิมันจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วมันก็จะสลายไปค่ะเพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนเนี่ยผู้หญิงมีโอกาสตั้งครรภ์ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งวันค่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะวันปลอดภัยมันจะมีแค่สิบสี่วันได้ยังไงมันก็ต้องมีมากกว่านี้สิเพราะว่าวันที่ตกไข่อ่ะมันมีแค่หนึ่งวันเอง ใช่ค่ะถึงแม้ว่าวันตกไข่ของผู้หญิงหรือวันที่ผู้หญิงมีโอกาสตั้งครรภ์ได้เนี่ยมันจะมีแค่หนึ่งวันนั่นก็คือวันที่ตกไข่ แต่ คุณจะมั่นใจหรือคุณจะทราบได้ยังไงคะว่าไข่ของคุณเนี่ยมันตกวันไหน เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะ ประจำเดือนของผู้หญิงฮอร์โมนของผู้หญิงมันไม่มีอะไรแน่นอนมันก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่อยู่ใกล้ๆช่วงไข่ตกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ไม่ควรจะเสี่ยงมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ค่ะส่วนสิบสี่วันนี้นะคะก็คือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเป็นระยะที่ไม่ใกล้กับวันไข่ตกก็นับว่าค่อนข้างจะปลอดภัย ถ้าคุณจะใช้วิธีการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดให้ปลอดภัยอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือแล้วไข่ของเรามันตกวันไหนเพราะวันที่เราเสี่ยงจะท้องที่สุดก็คือวันไข่ตก ไข่เนี่ยมันจะตกประมาณวันที่สิบสี่นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เราบอกว่าสมมุติว่าวันที่สิบเนี่ยเป็นวันที่ประจำเดือนมาวันแรก ไข่ก็จะตกประมาณวันที่สิบสี่นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปค่ะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถ้าประจำเดือนวันแรกมาวันนี้ไข่ก็จะตกประมาณวันนี้ แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่มีอะไรเป๊ะๆแน่นอนมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้บ้างนะคะไข่ก็อาจจะตกคลาดเคลื่อนบวกหรือลบได้อีกสองวันถ้าบวกก็คืออาจจะเลทไปอีกสองวันก็คืออาจจะตกวันนี้ หรือวันนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าลบก็คืออาจจะตกเร็วไปอีกสองวันก็อาจจะตกตั้งแต่วันนี้หรือวันนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นห้าวันนี้คือวันอันตรายไม่ควรเสี่ยงเพราะอาจเป็นช่วงที่ไข่ตก ช่วงปลอดภัยที่เรานับกันเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบหกอ่ะแล้วช่วงนี้ล่ะช่วงนี้ก็น่าจะปลอดภัยนะเพราะไข่ยังไม่ตกอย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่า ฮอร์โมนของผู้หญิงอาจมีการแปรปรวนได้การตกของไข่ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ค่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงคุณจะนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดถูกต้องคาดคะเนได้ว่าประจำเดือนจะมาวันไหนแน่ๆ การนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยก็ยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นมันเป็นเพราะอะไร หนึ่งเลยคือใครที่จะใช้หน้าเจ็ดหลังเจ็ดในการคุมกำเนิดนะคะ คุณจะต้องเป็นคนประจำเดือนมาสม่ำเสมอเป๊ะๆทุกเดือนทุก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน คุณถึงจะคาดคะเนได้ใช่ไหมคะว่าไข่ของคุณเนี่ยเดือนถัดไปมันจะตกวันไหน เพราะฉะนั้นหน้าเจ็ดจะนับตั้งแต่ตรงไหนไป หลังเจ็ดจะนับตั้งแต่ตรงไหนไป โดยเฉพาะใครที่จะใช้หน้าเจ็ดเนี่ยคุณจะต้องคาดคะเนได้ว่าประจำเดือนของคุณเนี่ยจะมาวันไหน คุณถึงจะทราบว่าเจ็ดวันก่อนที่ประจำเดือนจะมาเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหน ส่วนหลังเจ็ดเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว พอนับตั้งแต่วันที่ประจำเดือนมาวันแรกเจ็ดวันนะคะ และถ้าใครนะคะเป็นคนที่รอบเดือนไม่สม่ำเสมอนะคะ คาดเคลื่อนอยู่ตลอด คาดคะเนไม่ได้ว่าเดือนนี้ประจำเดือนจะมาไหม มาหรือไม่มา หรือจะมาวันไหน การใช้วิธีนี้นะคะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดอันนี้ยิ่งเสี่ยงมากเลยค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปนะคะว่าฮอร์โมนของผู้หญิงอาจจะแปรปรวนคลาดเคลื่อนได้จากหลายสาเหตุ การตกของไข่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ไข่อาจจะตกช้าหรือว่าตกเร็วกว่าที่คาดคะเนได้ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือสเปิร์มของผู้ชายนะคะ เมื่อมันเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงแล้วเนี่ย มันไม่ได้ตายทันทีนะคะ เขายังสามารถมีชีวิตอยู่ในโพรงมดลูกได้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราคาดคะเนผิด มีเพศสัมพันธ์เลทไปแล้วด้าน สมมติว่ามามีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ แล้วสเปิร์มเนี่ยก็ยังแหวกว่ายอยู่ในโพรงมดลูก แล้วไข่ก็เกิดตกเร็ว อาจจะมาตกตรงวันนี้ที่เราบอกว่าอาจจะตกเร็วขึ้นสองวันก็เป็นไปได้สเปิร์มเข้าไปวันนี้ก็ยังว่ายน้ำอยู่นะคะ วันนี้ยังไม่ตายนะ เพราะเขาอยู่ในนั้นได้ สามถึงห้า วัน อันนี้เป็นวันที่สามที่สเปิร์มอยู่ในโพรงมดลูก เขาก็อาจจะรอเจอไข่ที่ตกเร็วขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการตั้งครรภ์ก็ยังมีอยู่มากๆเลยนะคะ สรุปก็คือการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน โดยหวังว่าจะไม่ท้องเนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงเสมอ แล้วก็เสี่ยงมากด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกช่วงที่ปลอดภัยแล้วก็ตามนะคะ เพราะร่างกายของผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ และรอบเดือนของผู้หญิงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้จากหลายสาเหตุ เช่นความเครียด ภาวะสุขภาพ การอดหลับอดนอน รวมไปถึงอาหารแล้วก็ยาที่ผู้หญิงคนนั้นใช้ด้วย ก็อาจจะมีผลต่อการตกไข่และการมีประจำเดือนได้ แต่มันก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับการมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่อยากป้องกันอยากสดแล้วไม่อยากเสี่ยงท้องแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เป็นวัยทอง หรือผู้หญิงที่ประจำเดือนหมดไปแล้วเกินหนึ่งปีค่ะ อันเนี้ยไม่ท้องแน่ๆค่ะ เพราะรังไข่ของเธอหยุดทำงานแล้วหยุดผลิตไข่แล้วจะไม่มีการตกไข่แล้วค่ะ สรุปนะคะ ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ต้องป้องกันเสมอค่ะ วิธีในการป้องกันการตั้งครรภ์นั้นมีมากมายหลากหลายวิธี ก็สามารถเลือกที่เหมาะสมกับเราได้ค่ะ วิธีที่ง่ายสะดวกแล้วก็อยากแนะนำมากๆ นั่นก็คือการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ ถุงยางอนามัยราคาก็ไม่แพง หาซื้อง่าย ร้านสะดวกซื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีเยอะแยะเต็มไปหมด หาซื้อง่ายมากๆนะคะ และถุงยางอนามัยเนี่ยไม่ได้ป้องกันแค่การตั้งครรภ์ที่สำคัญยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย และถุงยางอนามัยนะคะ ยังดีสำหรับผู้หญิง เพราะผู้หญิงไม่ต้องรับฮอร์โมนจากการคุมกำเนิดค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย